อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะ เอาบัดนี้แม่ครูก็สิมาสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ หลังจากที่คุยกับปู่เรียบร้อยนะคะ
ครับผม
คุยกับปู่แล้ว ค่ะรำถวายเรียบร้อยนะคะก็นางรำก็ขึ้นมาหาปู่ปู่ก็ให้แต่คนละสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดสิบเก้าค่ะ
ครับผม
คนละสิบเจ็ด สิบเก้าเพิ่นก็เว้าอยู่นี่บ่เซาแล้วก็บัดนี้มาเป็นโค้งสุดท้ายที่แม่ครูคุยกับพ่อหำบักหนึ่งหั้นเนาะ
ครับ
กับยิ้มกับทีมงาน เป็นตาหนักใจแท้ปู่เว้าอยู่เนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นปัญหาเด้อค่ะเด้อบ่แม่นแนวอื่นก็เป็นปัญหาแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางก็คือปู่เพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้เดะบัดโอ้มันคือยากแท้ปู่ว่ากองสลาก
ครับ
<laughs> ว่า
อืม
คือยากแท้มันคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่นว่า อั่นห่าลางเที่ยพ่อก็สิอั่นประมาณเที่ยงว่าซั้นสิก่อนเที่ยงอยู่ดอก เพราะว่ามันประมูลบ่ได้เลาว่าประมูลมื้อวานนี้ปู่ลีก็ไปปู่ลีก็ให้สิบหกเนาะค่ะ ปู่ลีประมูลสิบหก ปู่ชีพขาวประมูลสิบเก้า ปู่ตาประมูลสิบเจ็ด
ครับ
นะคะเนี่ยล่ะค่ะสามตัวนี้ แต่ที่นี่ปู่ว่าถ้าไปกองสลากเขานี่คือเปลี่ยนเราว่าเขาคือเปลี่ยนเอาเปลี่ยนจั่งใดล่ะปู่บัดนี้มันพวกลูกหลานตายเดะมันมันนำกันหมดแล้วก็มานั่งเฮ็ดคือหนักใจนะคะเว้ากับพ่อหำเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เงินเขาก็บ่เอาทองเขาก็บ่เอาเลาเลยว่าจั่งซี้เนาะเขาสิเอาหยังพอเอารถว่าซั้นคันใหม่เขาคันใหม่เด้อซั้นคันอยู่นี่บ่ได้
คันใหม่ป้ายแดง
คันใหม่ป้ายแดงพร้อมรถเอาสองล้อบ่แม่นสามล้อก็บ่แม่นแล้วว่า เขาเอาสี่ล้อว่าซั้นแล้วว่า อันนี้สิเป็นปัญหาเพิ่นเนาะ
ครับผม
รถสี่ล้อแต่ว่ารู้จักบ่ราคามันสูงสูงแล้วว่า ราคาสูงบัดนี้ลูกหลานมันสิเอาได้บ่มันคือสูงคักสูงแน่แท้ราคาเท่าใดปู่ราคาหกสิบว่าซั้นแล้วว่าหกสิบล้าน
อืมหกสิบล้านครับผม
เออคันเป็นภาษาพ่อสิหกสิบคันเป็นภาษาปัจจุบันนี่สิเป็นหกสิบล้านเลาเลยว่าจั่งซี้น่ะ
ครับ คำว่าหกสิบนี่ก็ระวังไว้ดีๆนะเพราะว่า
อืมหกสิบล้านว่าจั่งซี้ล่ะยิ้ม
เพราะว่ายามลายเซ็นของปู่ตั้งแต่ต่องวดก็ยังยังอยู่ครับ
เออมันเออแม่นแต่งวดก่อนเนาะเออหกศูนย์
นี่ครับ ครับ งวดงวดเมื่อกี้แหละครับงวดก่อนไอ้มื้ออั่นพวกนางน้อยสิไปนั่นนะครับ
เออแม่น เออเออเอ้า
มือนางน้อย
เอาแล้วเขียนหนึ่งกันยาดิ
ครับนึกกันยามือนางน้อยไปจำศีลไหมครับมือเราเอ่อ
เออนี่ล่ะอันเก่าแม่
ครับผม
เซ็น
ครูก็ลืมแม่นบ่
เซ็นให้กับสลิสา
ครับ ครับผมแม่น
แม่นบ่
แม่น
เออนี่ตัว
ครับ
หนึ่งกา
บัดนี้เรามาทวนเว้ามื้อนี้
หนึ่งกันยอ
ครับ
กันยุง
เพราะว่ายังบ่
เรามาทวนเว้า
ยังบ่ลงสิบเบิดไหม
เออ
ครับหกสิบเจ็ดสิบ
อันนี้ก็หกสิบเนี่ยคือจังเลขสิบก็คือคือเลขหกศูนย์ก็คือเลขหกสิบจังซี้
ครับผม ครับ
เพิ่นเขียนเลขหกกับเลขหนึ่งไทยนั่นแหละมันคือกันลายมือปู่เนาะแล้วเรามาเว้าให้มีปัญหาเนี่ยเราว่าเลขรถเด้เราว่ารถป้ายแดงเด้
ครับ ครับ
รถสี่ล้อเราว่าเขาสิเอารถแหมพ่อก็คือหนักใจแท้ว่าซั่นคันเอาเป็นทรัพย์สินเงินทองเอาเป็นอันเบี้ยวอีกแล้วเวียนว่าป๊าดเราไปเฮ็ดงานหนักแล้วปู่ขนาดแม่ครูโดนๆใส่เทื่อหนึ่ง
<laughs> ครับเราจะเอาให้อยู่หมด <laughs>
เราว่าหนักใจนำลูกหลานเทิงลูกหลานก็แฮ่งบ่มีบ่ได้ว่าซั่นเราว่าไปประมูลก็ไปเขาก็เว้าหลายอย่างเราว่ามันมันได้ยากงวดนี้ยากเราว่า เขาสิเอารถว่าซั่นเราว่า
ครับผม
ราคาหกสิบล้านเฮ็ดได้หกสิบล้านปู่เอาบัดนี้ให้ยิ้มไปไปบอกคนซะไปว่าซั่นกับแตงโมกับพ่อเขียนบอกแอให้ไปเขียนเทิงบอกไอ้วันนำให้ไปบอก เอฟ ซี ให้ออกกันซะไปว่าซั่นออกไปค่ารถว่าซั่นแล้วว่าเจ็ดสิบบอกเจ็ดสิบนะคะ
ครับบอกเจ็ดสิบครับ
ถ้าบอกว่าเจ็ดสิบออกค่ารถเพราะว่าเขาจะสิบ่ได้รถเพราะย้านมันบ่ทันว่าซั่นเพราะพ่อสิประมูลทันบ่มูลนี่ว่าซั่นสิทันบ่น้อแล้วแฮงเว้าคือแล้ว
ครับผม
ทันบ่น้อเที่ยงว่าซั่นห่าเที่ยพ่อสิไปก่อนเที่ยงดอกว่าซั่นย้านลูกหลานบ่ทันว่าซั่นว่าแต่ว่าในราคาหกสิบล้านคำว่าหกสิบล้านก็คือหกศูนย์
ครับ
แม่นบ่
ครับผม
อืมหกศูนย์หนึ่งศูนย์บ่
ครับหกสิบเนี่ยหกศูนย์หนึ่งศูนย์หรือว่าสิบหกจังซี่แหละครับมันก็อยู่นำกันนะครับ
เออ เอาไว้สิหนึ่งหกศูนย์
ครับหนึ่งหกศูนย์
ให้มันง่ายๆเลย
เอาเอาแล้วเลยครับบ้าน
เสียเสียเอกขี่รถมาอยู่นี่
ตัว
หนึ่ง
ก็ได้
อี
หนึ่งหก
อยู่
หนึ่งหนึ่งหกอีกแล้ว
บ่แน่แหล้วเพราะว่าเพราะว่าแต่ว่าเราก็เว้าคือเดะมื้อวานสิบหกเนาะ
ครับผม
บัดนี้อั่นบัดทีนี้เรามาประกอบใส่กันบัดนี้ปู่เลาเว้าคือมีปัญหานี่คือคือมันเอายากจั่งซี้นะกองสลาก
ค่ะ
มันต้องได้ลดเด้ลูกมันต้องได้ลดแล้วว่าคำว่าได้ลดแต่ว่าเรามาประกาศว่าเจ็ดศูนย์น่ะเจ็ดสิบน่ะ
ได้รถจ้ะ
ครับเจ็ดสิบ
ลดก็คือลดจากเจ็ดสิบเป็นหกสิบแม่นบ่
ลด เป็นหกสิบครับ
อืม
เพราะว่าลดลดเลขศูนย์มันลดไปได้อยู่แล้วครับต้องลดตัวหนาก็ต้องจากเจ็ดมาเป็นหก
แม่น
แม่นนี่ล่ะเฮาเฮาเฮาตีเอาเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งเพราะว่าแม่ครูก็เฮ็ดเลขได้ศูนย์กับห้าบัดนี้มาเข้าของแม่ครูได้บาด
เขาก็ไม่คู่ครับไป
มื้อนี้มาเข้าเด้มื้อวานบ่เข้ามื้อวาน
ครับผม
มื้อนี้มาเข้าเลขแม่ครูมาศูนย์กับมาห้าคันมาศูนย์กับมาห้าคันผู้ว่าเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์ก็ได้แล้วแม่นบ่
ครับผม
แต่ว่าบัดนี้ให้พ่อหำบัดนี้ออกหลายกว่าหมู่บัดเราว่าเป็นท่านอาวุโสเราว่าให้พ่อหำออกเก้าสิบ
ครับผม
เก้าสิบบาทแต่ว่าซุม เอฟ ซี นี่ออกเจ็ดสิบเราว่า แต่ว่าเอาไปประมูลรถ เลาว่ารถ คำว่ารถนี่เราก็นี่ล่ะพิจารณาเบิ่งค่ะ ห่าลางเที่ยเลาให้เป็นปัญหา ห่าเที่ยก็จับจุดปู่บ่ได้แม้แต่แม่ครูเนาะค่ะ ก็ได้ไปนำกัน บัดนี้มันก็ได้ซื้อนำกันนี่แหล้ว ว่างหั้นก็ไปดึงเจ็ดสองเดะว่างหนึ่งหั้น มื้อ มื้อเช้านี่เว้าอีกจั่งหนึ่งมาบัดนี้ ก็เลยว่าปู่อย่าให้ลูกสับสนหลาย รึแม่นเลาสิลองภูมิเราว่าพ่อให้แล้ว
ครับ
สิมีดวงเอาได้ส่ำใด สำหรับตัวเลขเพราะว่าเลาก็ย้ายไปเนาะ เราเห็นกันหลายหน่วยแฮ่งย้ายหลายปู่ <laughs> แต่ว่าเราก็แล้วแต่โชคคือว่าแล้วแต่บุญเนาะค่ะ แล้วแต่บุญ เพราะว่าของแม่ครูก็ได้ห้ากับศูนย์ โอ้ยลืมถามเสี่ย เสี่ยจวนเลย
ครับผม <chuckles>
เดี๋ยวบ่ทันคุยกับเลาเดะ ยืมพิมพ์ไปหาเลาจักมื้อก่อน เออมันสิได้
ส สต็อป
อืม เนี่ย
ครับ ต่อครับ
ค่ะ ถามเสี่ยจวนเนาะค่ะ
ครับผม
รถ โอเลขเสี่ยจวนมาเจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวครับผม
แต่ว่าเพิ่นมักที่สุดคือสี่ศูนย์เจ็ด
โอ้เสี่ยจวนเพิ่นมัก
นะคะ
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดฟังดีๆนะคะสี่ศูนย์เจ็ดบัดที่นี่ปู่ว่ารถสี่ล้อเห็นบ่
ครับ ครับ
รถสี่ล้อเขาสิเอาเรียก เขาสิเอารถแหม รถเขาเอารถสี่ล้อแหม
อืม
ประมูลเจ็ดสิบ
แต่ว่าให้ ให้ลูกหลานออกกันคนละเจ็ดสิบ
ครับ
นี่ล่ะ นี่ล่ะมันมีปัญหาตอนนี้ล่ะ <laughs> บัดนี้มาเข้ากับของเสี่ยจวนเลยแม่ครูเพิ่งโทรไป
ครับ
เนาะค่ะ เสี่ยจวนว่าของอ้ายมาเจ็ดตัวเดียว แต่ว่าคันจับใส่ก็สี่ศูนย์เจ็ดแม่นบ่ สี่ศูนย์เจ็ด
แม่น สี่ศูนย์เจ็ด
เพิ่นมักจั่งซี้เนาะค่ะ จั่งพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทาง ออกบ่ออกก็อันนี้เราก็การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มันเป็นการเสี่ยงโชคหรือว่าเราขอโชคขอลาภขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อ่า แม่ครูก็เฮ็ดทุกวิถีทางเนาะค่ะ ที่จะให้ปู่เพิ่นโปรดภายลูกหลานเนาะค่ะ พอได้เฮ็ด
ครับผม
บุญไปนำกันร่วมบุญไปนำกันค่ะ งวดนี้แม่ครูก็ขออวยพรนะคะ สาธุเด้อปู่เอ้ย ปู่ชีวขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม ปู่อนันตนาคราชทุกพระองค์นะคะพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณ
ครับผม
ท้าวกุเวรช่วยดลบันดาลให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้ร่วมบุญนำแม่ครูหรือว่าได้ฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ขอให้ปู่ไปดลจิตดลใจให้ออกตัวที่กำลังสิออกเนาะค่ะบ่ายสามกว่านี่ล่ะ
ครับ
เข้าบนล่างหวยรัฐบาลไทยนะคะ จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ขอให้ได้สาธุ
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ โชคมันร่ำรวย
ครับกับสวัสดี เอ ที สายท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาทางช่องเขียบแอร์แชร์แล้วรวยนะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมาสรุปเลขให้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่าน ได้ทราบกันว่าวันนี้ ปู่ตาได้ เปิดเผยอะไรให้ลูกหลานฟังนะครับ ปู่ตาบอกว่าวันนี้เนี่ยปู่ตา คุยกับ ปู่ลี ว่า แนวทาง จะเป็น เลขอะไรในวันนี้นะครับ ปู่ลีก็บอกว่าปู่ลีได้ไปที่กองสลาก คุยกับกองสลากกองสลากเขาให้ปู่ลี เพียงขาเดียวนะครับ ให้เลขปู่ลีเพียงขาเดียวปู่ลีบอกว่าเป็นสองขาว่าได้บ่ หมายความว่าเป็นสองขาได้ไหม ทางกองสลากบอกไม่ได้งวดนี้เขาให้แค่ขาเดียวให้ขาบนปู่ลีขาเดียว ให้ขาบนอย่างเดียวนะครับให้ขาเดียวปู่ปู่ปู่ลี ปู่ลีได้ขาเดียวจากกองสลาก ปู่ลีก็ถามอีกว่า ให้ขาเดียวเนี่ย เจ้าจะเอาอะไรหมายถึงว่าจะเอาใต้โต๊ะอะไรจากจากปู่ปู่ลี เงินเอาไหม กองสลากบอกไม่เอา ทองเอาไหมก็ไม่เอา ทรัพย์สมบัติอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้น แต่กองสลากขออะไรรู้ไหมครับ ขอรถป้ายแดงหนึ่งคัน ปู่ลีว่าอย่างนั้นขอรถป้ายแดงหนึ่งคัน ถ้าให้ได้ก็เอาไปเลยขาเดียวคือขาบน ว่ากับปู่ลีอย่างนั้น ปู่ลีก็บอกว่าจะเอารถป้ายแดงขาอ่า ป้ายแดงเนี่ย คันเดียวใช่ไหม มังกรสลากบอกใช่ โดยจะประมูล ประมูล หกสิบล้าน หกสิบล้านบาท หกสิบล้าน เรามันนึกดูว่า หกสิบล้านเงินสมัยนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถราคาสูงนะครับหกสิบล้านบาท ก็จะประมูลเอาเงินหกสิบล้าน รถคันนี้ในราคาหกสิบล้านบาท แล้วขอเป็นรถสี่ล้อนะ ว่าอย่างนั้นขอเป็นรถสี่ล้อหกสิบล้าน หรือเลขมันจะมาสี่หกศูนย์ก็ไม่แน่เพราะเป็นกุศโลบายที่ น่าฟัง หกสิบล้าน และให้ขาเดียวเป็นขาบน จะเป็นสี่หกศูนย์หรือไม่ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ปู่ตาก็บอกว่า ปู่ตาจะไปกองสลากตอนเที่ยงเที่ยง อาจจะได้ข่าวดีมา ให้กับสายบุญ ทุกท่าน อาจจะได้ข่าวดีมาแต่ ปู่ตาขอว่า ปู่ตาจะไปใต้โต๊ะที่กองสลากเนี่ย ต้องช่วยกันออกช่วยกันออกนะเอาไหมถ้าเอา อาจจะได้เลขกลับมา ก็ทางทีมงานก็บอกว่า โอเค จะ ช่วยกัน ช่วยกัน เรียกว่า ช่วยกันเอา บุญโดยการบริจาคเงินสัก เท่าไหร่ดีล่ะถามปู่ตา ปู่ตาบอกว่าให้ ให้ นางประภัยก็คือคุณแม่ประภัยที่ ที่แม่ประภัยวหามนะครับ ให้แม่ประภัย ออกสิบเจ็ดบาท ให้คุณออนิชาพันนกคุ้มออกสิบเจ็ดบาท ส่วนพ่อหำเน้นให้เป็นเจ้าภาพใหญ่ ให้เป็นเจ้าภาพใหญ่ ออกเก้าสิบนะครับให้พ่อหำเป็นเจ้าภาพใหญ่ ส่วน เอฟ ซี ของคุณแตงโม เอฟ ซี ของเกียรติบักแอ เอฟ ซี เอฟ ซี ของกองก่อยและ เอฟ ซี ของยิ้มนั้น ให้ ออกช่วยกันคนละ เจ็ดสิบบาท ว่าอย่างนั้น ให้ออกช่วยกันคนละเจ็ดสิบบาท เพื่อจะไปประมูลรถคันดังกล่าว คำว่ารถเนี่ยก็น่าคิดนะครับ จะเป็นเจ็ดสิบหรือหกสิบ รถนะครับรถจะลดข้างหลังรถตัวศูนย์ก็ไม่ได้เพราะศูนย์นี่เป็นตัวสุดท้ายแล้ว มีแต่รถตัวหน้า รถตัวหน้าคำว่าเจ็ดสิบเนี่ยลดลดลงไปก็จะเป็นหกสิบ เนี่ยก็น่าจะคิดนะครับ อาจจะเป็น หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ปู่ให้แนวทางแบบนั้น ก็ฝากสายบุญทุกท่านลองฟังแล้วก็ลองพิจารณาช่วยๆกันนะครับว่าปู่ให้ความหมายว่าอย่างไร ส่วน แม่ครูวันนี้ ทำเลขได้เลขที่ทำก็คือได้มาเป็นเลขห้ากับเลขศูนย์นะครับ สำหรับเสียจวนนั้นมาเจ็ดตัวเดียวเจ็ดตัวเดียวนะครับ แต่เสียจวนชอบ ชอบเลข สี่ศูนย์เจ็ดนะครับสี่ศูนย์เจ็ด เจ็ดเสียจวนชอบมากๆชอบเป็นพิเศษนะครับก็คือสี่ศูนย์เจ็ด ก็ ใกล้เคียงนะครับ ก็คือ สี่รถประมูลสี่ล้อ ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านออกคนละเจ็ดสิบบาท ก็อาจเป็นสี่เจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับเสี่ยจวนเขาชอบสี่ศูนย์เจ็ดนะครับหรืออาจจะเป็นรถ รถตัวหน้าก็คือสี่หกศูนย์ก็ได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ทาง เอฟ ซี สายบุญทุกท่านก็ชอบตัวไหนก็ไปหยิบไปจับตัวนั้นนะครับทางช่องชี้แนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ บางครั้งอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ เราก็เป็นแค่เป็นตัวแทนชี้แนะให้สายบุญทุกท่านไปฟังและพิจารณาดู ใช้วิจารณญาณของตัวเองพิจารณาและชมดูอันไหนชอบก็จับอันไหนไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ครับท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านขอให้สายบุญทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ